อ๋อแดดร่มลมตกครับนะโอ้ หาอยู่หากินเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผู้บ่าวขุดกระปูครับโอ้ยเป็นไงครับแก้ว อ่านี่ครับโอ้ยรอทงรอทาหาอยากหากินตามสไตล์ผมผู้บ่าวมักแก่ครับผมโอ้ยแก้เพราะความมีแฮงเท่านั้นจะบอก อ่าใครไม่แก้ก็จะแก้ผมแก้คนเดียวก็ได้รู้เรื่องอ่าถ้าแก้แล้วไม่มีแฮงอย่าแก้ครับนะอะไรใจรู้ครับเฮ้ยนี่มันรูปูหรือรูปีหรือรูขี่หรือรูดักอ่านี่มันเป็นรูบูนั่นครับเราเจอรูละอ้ายนักเรียนดูหีครูนี่ละรูกวนติวอะไรจะคุณนะครับนะอ่า ขอมองขอร้องขอร้องอย่าครับอย่าเลยนะห้ามห้ามห้ามดูกางเกงในผมนะไม่ได้เห็นหรอก อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ใส่ครับผมรู้เรื่องอ่าเว็บนี่ละ จุ๊บจุ๊บเบบี้อ่ะโอเคครับคุณได้ปะดิ เฮ้ย ตายปะกู โอ้ โอ้เก่งครับ โอ้ ไม่ได้ครับผมพูดกับผู้เก่งไปดิไปตะไปไปตะไปเป็นลูกเคยไปดิ สดกระโดดกำแพงวัดป่าครับผม โอ้ โอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับพระรูใหญ่นี่ครับตัวใหญ่มีไข่ด้วยนัดชอบครับ โอ้ตั้นนัดนะครับผมก็ชอบเหมือนกัน อืม อืม โอ้ ผมจะยอมแพ้ไม่ดีไหมเนี่ยปกติแถวนี้จะไม่ค่อยไปดินโปรแกรมนะครับถ้าไปแถวนาห้วยนี่โอ้ผมอยากบอกครับสองตัวผมเฮียแตกเฮียแตนได้กามแล้วมันแข็ง อันนี้พอได้อยู่ครับนามันก็เขาเรียกว่ามันยังชุ่มดินมันยังชุ่มอยู่นะครับเนาะพอได้แก่อยู่ ผมผมจะล้วงแล้วนะ อ๋อ อ๋อ ผมเริ่มมีอารมณ์ทางเพศแล้ว หายังไม่ถอดครับ เราจะทักอ่อมนึงก็มีเนาะ วระอ่อมครับผมที่บ้านผมเขาขายตัวละสองบาทเลยนะรู้หรือเปล่า กระปูมีราคาครับกระปูกระปองกระปอมกระจอดกระหยากกระนี้กระซัง เออ อุตตะ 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 ทำทามทำทำทำหนึ่งมันแลดครับผมตัวผู้โอ้ยแก้ว เป็นไงครับ ลูกเป็นล่อหากินกับหมาสี่กับแซ่บไปได้ผมเรื่อง รู้เรื่อง ผมเมื่อยเลยครับ เอาแค่นี้ก่อนนะแบตจะหมดนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแก้เอาไม่กดแชร์ครับเนาะถ้าไม่ห่างมาแก้ไม่หมายมาแก้ผู้สมบัติมาแก้พิการมาแก้คนชรามาแก้เด็กน้อยมาแก้และไม่ห่างลูกติดมาแก้ กดติดตามและติดใจผมนะผมจะตามไปกดและก็แก้คืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียวรู้เรื่อง